ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์บทที่ ห้า นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปด้านหลังของหนังสือเนาะแล้วก็จดคำศัพท์แล้วก็คำแปลไว้ในสมุดนะคะ ให้เราได้ผ่านหูผ่านตาบ้างเนาะสำหรับบทนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า do it yourself นะคะ หรือว่าเราจะเรียกย่อๆว่า ดี ไอ วาย นั่นเอง มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นั่นแหละนะคะ ดี ไอ วาย หรือว่า do it yourself ก็คือการที่เราทำอะไรด้วยตัวของเราเองนะคะคำศัพท์หมวดแรกที่เราจะไปดูนะคะ ก็คือหมวดคำนามนะคะคำนามอย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเนาะคำแรกนะคะ อ่านว่า faucet นะคะ faucet หมายถึงก๊อกน้ำนะคะ ถ้าเราอยากจะขอให้ใครสักคนเปิดก๊อกน้ำให้หน่อยนะคะ พูดแบบสุภาพก็สามารถพูดว่า could you turn on the faucet นะคะ หรือถ้าอยากให้ปิดก็ could you turn off the faucet ประมาณนี้นะคะคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า freezer นะคะ freezer นะคะ หรือที่คนไทยจะชอบพูดว่าช่องฟิตช่องฟิตอะไรนั่นนะคะ freezer นะคะ จริงๆต้องอ่านว่า freeze นะ freeze ปกติจะแปลว่าแช่แข็งนะคะ ถ้านักเรียนเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่ง freeze froze frozen นะการ์ตูน frozen นั่นเองนะคะ ก็คือเอลซ่าเนี่ยสามารถเหมือนแช่แข็งทั้งเมืองได้ใช่ไหมคะ freezer ก็คือช่องแช่แข็งนั่นเองนะคะ เวลาเราเติม er เข้าไปมันก็จะกลายเป็นสิ่งของนะคะหรือกลายเป็นคนที่ทำหน้าที่นั้นๆนะคะ ถ้าเราอยากจะสั่งให้ใครนะคะ เอาเนื้อไปแช่ตู้เย็นนะคะ อันนี้อาจจะไม่สุภาพนิดนึง อาจจะเหมือนคุณแม่พูดกับลูกอะไรแบบนี้นะคะ อย่างเช่น put the meat into the freezer นะคะ ก็คือเอาเนื้อไปใส่ในช่องแช่แข็งหน่อยนะคะ ถ้าเราอยากให้พูดสุภาพแล้วก็จะเป็นแบบ could you put เหมือนประโยคก่อนหน้านี้นะคะ หรือใส่คำว่า please ลงท้ายไปก็ได้ต่อไปนะคะคำว่า owner นะคะ owner owner แปลว่าเจ้าของนะคะ เจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของร้านค้านั่นเอง มาจากคำว่า own นะคะ O W N ที่แปลว่าเป็นเจ้าของ พอใส่ er เข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นคนนะคะ อย่างเช่น my mother is the owner of this shop นะคะ แม่ของฉันเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนี้นั่นเองประโยคต่อไปนะคะ painter นะคะ มาจากคำว่า paint ที่แปลว่าระบายสี พอเติม er เข้าไปกลายเป็น painter ก็จะหมายถึงนักระบายสีหรือว่าจิตรกรนะคะ ถ้าจะบอกว่าพ่อฉันเนี่ยเป็นจิตรกรชื่อดังนะคะ ก็จะพูดว่า my father is a famous painter นะคะ พ่อฉันเป็นจิตรกรที่ดีก็จะเป็น my father is a good painter นะคะ เปลี่ยนจาก famous เป็นอะไรก็ได้ที่บอกลักษณะของ painter นะคะอ่ะต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า plumber Plumber ตัว B ไม่ต้องออกเสียงนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น silent เราจะ m นะคะ plumber นะคะ แปลว่าช่างประปานะคะอ่ะ He works as a plumber in สกลนครนะคะ สกลนคร S ใหญ่นะ sorry อ่ะเขาน่ะทำงานเป็นช่างประปาในจังหวัดสกลนครนะคะ อย่าลืมนะว่าอ่านว่า plumber นะคะ ประโยคต่อไปนะคะเอ้ยคำศัพท์ต่อไปก็คือคำว่า technician technician แปลว่าช่างนั่นเองนะคะอ่ะอย่างเช่น my boyfriend is not a technician แฟนของฉันเนี่ยไม่ได้เป็นช่างนะนะคะ เป็นช่างอะไร ช่างไฟช่างอะไร แล้วก็เอาคำว่าไฟไปเติมข้างหน้าคำว่า technician electric technician อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปหมวดคำกริยานะคะ หมวดคำกริยาอย่างเช่นอ่ะคำแรกคือคำว่า crash นะคะ crash เนี่ยจะแปลว่าชนนะคะ หรืออุบัติเหตุรถชนอะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าใช้กับเครื่องบินก็หมายถึงเครื่องบินตกนะคะ ก็คือ crash กับ the land อะไรประมาณนี้ หรือว่าเวลาเราเล่นคอมพิวเตอร์เราแบบ system มันค้างอะไรประมาณนี้ เขาก็จะบอกว่า system มัน crash เหมือนมันชนกันอะไรมันทำงานเยอะเกินไปแล้วทุกอย่างมันชนกันหมดนะคะประโยคตัวอย่างเช่น He died in a car crash นะคะ ก็คือเขาตายในอุบัติเหตุรถยนต์นะคะ in a car crash นี่นะคะ car, car crash นะคะ sorry อ่าต่อไปนะคะคำว่า dry clean นะคะ dry clean ก็คือการซักแห้งนะคะ Could you give my dress a dry clean นะคะ ช่วยเอาชุด dress ของฉันไปซักแห้งให้หน่อยนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ hire นะคะ hire แปลว่าจ้างนะคะ Should I hire this woman? She's talented นะคะ Should I hire this woman นะคะ ฉันควรจะจ้างผู้หญิงคนนี้ไหมนะคะ She's talented ก็คือหล่อนมีความสามารถนะคะ มาจากคำว่า talent นะคะอย่าง Thailand Got Talent ต่อไปนะคะ install นะคะ install ก็คือแปลว่าติดตั้งนั่นเอง จะติดตั้งพวกอุปกรณ์นะคะ หรือว่าเวลาเราลงโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ก็จะมีคำว่า install นะคะ อย่างเช่น the the program needs to be installed before we can use it นะคะ โปรแกรมเนี้ยจำเป็นต้องได้รับการติดตั้งนะคะ ก่อนที่พวกเราจะสามารถใช้มันได้ ทำไมต้องอยู่ในรูป to be installed คือโปรแกรมไม่สามารถ เอ่อเขาเรียกว่าติดตั้งตัวเองได้ จะต้องถูกติดตั้งโดยคนนะคะ เวลาที่อะไรโดนกระทำก็จะใช้เป็นกริยาช่องสามที่ตามหลัง verb to be เข้ามาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในบทนี้อยู่นะ ต่อไปนะคะคำว่า leak นะคะ leak แปลว่ารั่วนะคะ รั่วแบบรั่วซึมนะคะ ไม่ได้รั่วแบบตลกนะ Our roof will leak if the rain keeps falling นะคะ Our roof will leak if the rain keeps falling หลังคาบ้านของพวกเราเนี่ยจะรั่วแน่ๆนะคะ ถ้าฝนยังตกอยู่อย่างนี้นะคะ keeps falling ก็คือตกตกอยู่ตกซ้ำๆตกเรื่อยๆนะคะ ไม่ยอมหยุดสักทีนะ คำต่อไปก็คือคำว่า mend นะคะ mend แปลว่าซ่อมนะคะ หรือรักษาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อย่างเช่น Will he be able to mend my shoes นะคะ เขาจะซ่อมรองเท้าของฉันได้ไหมนะคะ ก็จะใช้คำว่า mend นะคะ ทำไมไม่ใช้คำว่า can นะคะ ถ้าพูดว่า will he can ก็จะแปลกๆเนาะ เวลามันมีคำว่าเหมือน modal verb ตัวอื่นกริยาช่วยตัวอื่น แล้วก็จะเปลี่ยนจากคำว่า can เป็น be able นะคะ ต่อไป expressions ก็คือการแสดงความรู้สึกนะคะมาดูว่ามีอะไรบ้าง actually นะคะ actually แปลว่าจริงๆแล้วนะคะ หรือแปลว่าจริงๆนะคะ ก็ได้ Actually, I've never liked him at all นะคะที่จริงอ่ะฉันไม่เคยชอบเขามาก่อนเลยนะคะ ฉันไม่เคยชอบเขาเลยนะคะ actually นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เหมือน I've ครูจะเขียนผิดนะ โอเค ต่อไปนะคะ be under warranty นะคะ be under warranty be เนี่ยคำว่า be ก็คือ verb to be เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น is am are ก็ได้นะคะ ก็คือ verb to be นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์กับประธานนะคะอ่ะอย่างเช่นครูบอกว่า these cameras are under warranty นะคะ กล้องเหล่านี้หลายอันใช่ไหม verb to be ก็ต้องผันไปตามกล้องหลายอัน ก็คือเปลี่ยนจาก be เป็น are นั่นเองนะคะ but that one isn't แต่อันนั้นน่ะไม่ ก็คือไม่ได้อยู่ มีอันเดียวก็เลยเปลี่ยนจาก are เป็น is นั่นเองนะคะ warranty ก็คืออยู่ภายใต้การรับประกันนะคะ ต่อไปก็มีสิ่งของอะไรสักอย่างแล้วตามด้วยคำว่า is down นะคะ ก็จะแปลว่าเหมือนไม่มีสัญญาณนะอย่างเช่น we can watch the show today because the signal is down นะคะอ่า the signal is down signal แปลว่าสัญญาณเนาะ สัญญาณมันไม่ดีนะคะ สัญญาณมันหาย สัญญาณมันขาด เราเลยไม่สามารถดูโชว์นะคะ วันนี้ได้นะ ต่อไป there's a chance of นะคะ there's a chance of พยายามอ่านเสียงให้มันลิงก์กันนะคะ there's a chance of chance แปลว่าโอกาส there is there are แปลว่ามีนะคะ มีโอกาสที่จะจุดๆๆนะคะ อ่ะประโยคตัวอย่างนะคะ Is there a chance for me to get vaccinated นะคะ เป็นประโยคคำถามที่ไม่มี what where when why แสดงว่าเป็นประโยคคำถามที่ต้องถามว่าใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่ฉันเนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนไหมนะคะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของครูหรือเปล่านะคะครูยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะเนี่ยอ่าต่อไปนะคะ what a mess นะคะ what a mess มีเครื่องหมายตกใจด้วยนะ what a mess ก็คือแบบนี่มันอะไรกันเหมือนอารมณ์เราเข้ามาห้องแล้วเห็นแบบสิ่งของมันแบบกระจัดกระจายเต็มห้องเลยมันรกรุงรัง mess แปลว่าความยุ่งเหยิงนะคะ อันนี้เป็นคำอุทานนะคะ what a mess นะคะนี่มันอะไรกันเนี่ยนะคะแล้วก็ก็พูดต่อว่า clean up your room immediately นะคะทำความสะอาดห้องเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เหมือนคุณแม่เปิดประตูมาอารมณ์แบบนั้นนะคะ เราเจอห้องเรามันรกมากถ้าเราไป agreeing การบอกว่าเห็นด้วยนะคะ มาจากคำว่า agree ที่แปลว่าเห็นด้วย เวลาเราโหลดแอปหรือเข้าแอปธนาคารใช่ไหมคะ จะมีคำว่า agree กับ disagree agree ก็คือเรายอมรับนะคะ เห็นด้วย You're absolutely right นะคะ right แปลว่าถูกต้องนะคะ absolutely คือแบบสุดๆนะคะ one hundred percent นะคะคุณพูดถูกต้องแบบจริงๆนะคะ คุณพูดถูกต้องทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ะอย่างเช่นมีสองคนคุยกันนะคะ นักเรียนกับครูเมย์นะคะ นักเรียนบอกว่า you look so beautiful today นะคะครูเมย์ก็เลยตอบว่า you're absolutely right นะคะ นักเรียนชมว่าครูเมย์สวยจริงๆครูเมย์ก็เลยว่าเออใช่พูดถูกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ถ้าต่อไปคำว่า couldn't agree more นะคะอย่างที่บอกไป agree แปลว่าเห็นด้วยนะคะ more แปลว่ามากกว่า couldn't แปลว่าไม่ ไม่เห็นด้วยมากกว่านี้นะคะอ่ะจริงๆมันแปลว่าเห็นด้วยแบบสุดๆนะคะ เห็นด้วยมากๆจนไม่สามารถจะเห็นด้วยไปมากกว่านี้แล้ว คือเห็นด้วยแบบขั้นสุดเลยนะคะอ่ะอย่างเช่นนักเรียนบอกว่า the government sucks อืม teacher May ก็เลยตอบว่า I couldn't agree more นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ the government sucks ก็คือรัฐบาลนี้นะคะครูเมย์ก็เลยตอบไปว่าอ่ะครูนี่เห็นด้วยแบบสุดๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงไปมากกว่านี้แล้วค่ะ sucks แปลว่าอะไรลองไปเปิดดูเองนะคะ sucks คำนี้ไม่ได้แปลว่าดูดนะอืมอ่ะต่อไปนะคะ การแสดงความประหลาดใจหรือคำว่า surprise อืม You're kidding นะคะ แปลว่าคุณล้อเล่นใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณล้อเล่นแน่ๆเลยนะคะ ถ้าจะถามเป็นประโยคคำถาม Are you kidding เออ Are you kidding me นะคะ แปลว่าคุณล้อเล่นหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นนักเรียนบอกครูเมย์ว่า Teacher May you won the lottery นะคะครูเมย์ครูเมย์ถูกหวยนะครูเมย์ก็เลยจะตอบ Oh you're kidding นะคะล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยล้อเล่นแน่ๆเลยอะไรแบบนั้น นะคะ Oh my goodness นะคะ ไม่ใช่ความดีของฉันนะคะ อย่าหาทำนะคะ My goodness อารมณ์เดียวกับ oh my god เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนโอ้พระเจ้าอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างเช่นประโยคตัวอย่างนะคะ My goodness they found the missing girl already นะคะอ๋อพระเจ้านะคะ พวกเขาหาเด็กผู้หญิงที่หายไปเจอแล้ว จริงเหรออะไรประมาณนี้นะคะ น้องจีน่าก็มานะคะอ่ะต่อไปนะคะ เราจะข้ามหมวดหมวดหนึ่งไปแล้วให้นักเรียนไปดูหมวดตรงนี้นะคะ topic words นะคะ หรือว่า sharing an apartment นะคะ เราจะไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการอยู่หอร่วมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะอ่าตัวแรกนะคะ agreement นะคะ อย่างที่บอกไป agree ก็คือจะแปลว่าข้อตกลงนะคะ การที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยกับ roommate นะคะ เราก็ต้องสร้างข้อตกลงด้วยกันก่อนนะคะ อย่างเช่น we need to create an agreement before staying together นะคะ เราจำเป็นต้องสร้างข้อตกลงก่อนที่พวกเราจะอยู่ด้วยกันนะคะตกลงกันอย่างเช่นเธออยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราจะไม่ล้ำเส้นกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ต่อไป arrangement นะคะ arrangement แปลว่าจัดการจัดการนะคะ การจัดแจง การจัดระเบียบนะคะ Please make arrangements before moving in นะคะ โปรดจัดแจงนะคะ จัดระเบียบสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่อาศัยนะคะ ต่อไป be company นะคะ company ปกติจะแปลว่าบริษัทใช่ไหมเหมือน the pizza company เนาะ company สามารถแปลว่าเพื่อนก็ได้นะคะ be company ก็คือเป็นเพื่อนนะคะ อย่างเช่น we can be each other's company นะคะ ก็คือเราสามารถเป็นเพื่อนกันและกันได้ค่ะ each other แปลว่ากันและกันนะคะ ต่อไป consideration นะคะ consideration แปลว่าการพิจารณานะคะ หรือมีความหมายหนึ่งแปลว่าเหมือนความเห็นใจก็ได้นะคะ อย่างเช่น you should show your consideration for your family นะคะ คุณช่วยคุณควรแสดงความเห็นใจต่อครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ต่อไป personality clash นะคะเอ่อเป็นเหมือนอารมณ์ personality เป็นเหมือนบุคลิกลักษณะนิสัยนะคะ clash ก็เหมือนเอ่อเหมือนความขัดแย้งกันนะคะเดี๋ยวครูแปลประโยคตัวอย่างให้ Two persons staying together can have personality clash นะคะ คนสองคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันเนี่ย สามารถเกิดความขัดแย้งทางด้านบุคลิกนิสัยได้ อย่างคนหนึ่งชอบพูดเสียงดัง แต่อีกคนนึงเนี่ยชอบอยู่แบบเงียบๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดลักษณะนิสัยที่มันแบบขัดแย้งกันนะคะ ต่อไป practical นะคะ practical แปลว่าใช้ได้จริงนะคะ หรือแปลว่าทางปฏิบัติก็ได้นะคะอ่ะใช้ได้จริงหรือในทางปฏิบัติ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างนะคะ This theory is practical นะคะ ทฤษฎีนี้เนี่ยใช้ได้จริงนะนะคะ practical นะคะ ต่อไป privacy นะคะ privacy มาจากคำว่า private private ที่แปลว่าเป็นส่วนตัวนะคะ privacy เป็นคำนามก็เลยแปลว่า ความเป็นส่วนตัว เวลาเราจะตั้ง Facebook เราไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ เราก็จะตั้ง เราจะเข้าไปที่คำว่า privacy นะคะ ที่เป็นรูปโลกหรือว่ารูปคนใช่ไหมคะ I don't want to intrude your sorry I don't want to intrude upon your privacy นะคะ ก็คือฉันไม่อยากจะไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า pros and cons นะคะ pros and cons ก็คือข้อดีและข้อเสียนั่นเองนะคะ อย่างเช่นประโยคตัวอย่าง There are pros and cons in every choice we choose นะคะ ก็คือไม่ว่าตัวเลือกอะไรที่เราจะเลือกก็ตามเนี่ย มันมักจะมีข้อดีและก็ข้อเสียเสมอนะคะ ประมาณนี้น่าจะจบแล้วนะคะอ่ะการบ้านนะคะ การบ้านนี้ ห้า คะแนนนะคะ ครูจะให้งาน สอง อย่างนะ งานแรกก็คือให้นักเรียนจดคำศัพท์แล้วก็คำแปลลงในสมุดนะคะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเลือกคำศัพท์นะคะ แค่หนึ่งคำจากที่ครูสอนไปเมื่อกี้ เลือกคำศัพท์แค่หนึ่งคำนะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำคลิปสอนคำศัพท์นั้นแค่คำเดียวนะคะ เหมือนเหมือนอาจารย์อดัมหรืออะไรประมาณนั้นที่เขาสอนกันนะคะ แค่คำเดียวนะคะ ความยาวของคลิปขอเป็น สามสิบ วินาทีนะคะ สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะ สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะคะ เอาคำศัพท์คำเดียวมาสอนนะคะ อย่างเช่นหนูจะสอนคำว่า privacy นะคะ หนูก็บอกอย่างเช่น privacy แปลว่าอะไรนะคะ มันเป็นคำนามหรือคำอะไรประเภทไหน อันนี้ก็แล้วแต่เราจะสอนยังไงให้มันถึง สามสิบ วินาทีนะคะ อาจจะยกประโยคตัวอย่างเหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้ก็ได้นะคะสำหรับการทำคลิปครูไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีแบบปิ้งปิ้งปิ้งอะไรเด้งขึ้นมานะคะ ขอแค่นักเรียนสามารถพูดแล้วก็ถ่ายทอดออกไปได้อย่างถูกต้องก็พอนะคะอย่างพี่ปีที่แล้วนะคะ มีพี่คนหนึ่งพี่เจนที่อยู่หกทับสามนะคะทำคลิปสอนเนาะ พี่แกก็จะไม่ได้แบบโชว์หน้าแกนะคะ แกก็จะเขียนใส่กระดาษแล้วก็วาดรูปนะคะ แล้วก็เหมือนอ่ะโชว์ขึ้นมาหรือว่าเอาวางไว้ เอากล้องตั้งไว้นะคะ แล้วก็โชว์กระดาษที่พี่แกเขียนสวยๆขึ้นมา แล้วก็ทำเสียงอธิบายไปแบบนั้นก็ได้ หรือนักเรียนจะโชว์หน้าตัวเองก็ดีนะคะอ่ะงานนี้ส่งยังไงนะคะ ให้นักเรียนทำคลิปนะคะ คราวนี้ให้นักเรียนเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดีย จะเป็นแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ขอให้ตั้งสาธารณะนะคะ หลังจากนั้น ให้ copy link ตัวนั้นน่ะแนบมาส่งลงใน Classroom พร้อมกับงานที่เขียนลงในสมุดที่ถ่ายรูปแล้ว ส่งมาให้ครูนะคะ แล้วครูก็จะเข้าไปดูคลิปเองนะคะ อ่ะโอเคไหมครูอยากให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วได้ลองถ่ายทอดให้คนภายนอกได้เห็นเนาะนะคะ อ่ะสรุปนะงานมีสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเขียนคำศัพท์ลงในสมุด นะคะ อย่างที่สองก็คือทำคลิปสอนคำศัพท์บทนี้นะคะ เลือกเอาคำใดก็ได้แค่หนึ่งคำนะคะ สอนให้ได้ สามสิบ วินาทีขึ้นไป แต่ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำ pop-up อะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้สอนให้ถูกต้อง แล้วก็น่าสนใจนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักครูมาได้นะคะ บ๊ายบาย